สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง สบายดีเพื่อสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย <coughs> ล่าสุดพี่น้องเอ้ยมี มีคนคอมเมนต์มาอีกคอมเมนต์หนึ่งซึ่งแบบว่ามันก็ จักเพิ่นคิดแนวใดแหละ ก็คือบ่อยากเว้าอะไรแต่ว่าอ่ะขอเว้าอีกคลิปหนึ่งเนาะ ว่ามีคอมเมนต์มา คล้ายๆความคิดจักเขาคิดแนวใด เรื่องเรื่องอันเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าน้องเนย เสื้อผ้าน้องเนย ก็คือ เพิ่นว่าทำไมน้องเนยใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่าๆเสื้อผ้าตัวใหม่ไปไหนหมด ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ตั้งเยอะประมาณนี้แหละ เนาะ ว่าเรื่องเสื้อผ้าก็ตอนฝากมามันก็ใหม่อยู่ดอก แต่พอใส่ไปแล้ว มันก็เก่า เก่าแล้ว มันก็ถิ่ม ประมาณนี้แหละ เด็กน้อย ยังบ่ทันรู้จักเก็บอีสัง ส่วนหลายนั่น ถิ่มหลายกว่า บ่แม่นว่าเฮาเว้าดอก ถิ่มหลายกว่าคือเอาลงไปเถียงนานั่งก็ถิ่มเบิด ใส่ไปเทื่อเดียวแล้วก็ถิ่มสะไปคือบ่มีไผเก็บให้นะ ประมาณนั้นแหละถิ่มเบิด บาง บางคนคอมเมนต์อาจสิมาหาว่าเฮาน่ะเก็บเสื้อผ้าของเด็กน้อยไว้บ่ให้บ่เอาให้ ก็คือเพิ่นฝากมาให้ผู้ใดเฮาก็ปันให้เบิดแล้วเฮาให้เบิดแล้ว ให้เบิดแล้วนั่งก็นุ่งนุ่งไปแล้วก็เปื้อนแล้วก็ถิ่มไป สิประมาณนี้ แล้วก็เหลือแต่เสื้อเก่าๆเสื้อสิเก่าสิใหม่มันก็อยู่ที่คนที่สิซักให้ดูแลให้พุ่น ว่ามันเป็นแนวใด เนาะ ว่าสิให้เฮาดูแลอันแบบเรื่องเสื้อผ้าให้คือเก่ามันบ่ได้เฮาก็มีลูกเฮาแล้ว ตามนั่นแหละสิว่าว่าเฮาอุ้มเสื้อผ้าเด็กน้อยอีกล่ะ กะโพดกะโพหลาย ก็เบิ่งแหน่คุมื้อนี้มันเป็นแนวใดแล้ว มันเป็นแนวใดคุมื้อนี้ ตัวเก่าตัวใหม่ก็อยู่ที่ยายเขาเป็นผู้บริหารเอง บางทีเด็กน้อยมันบ่มักใส่เสื้อตัวใหม่ซ้ำเอาไปเอามา ถิ่มไว้จะได้ใส่แต่ตัวเก่าซ้ำๆอยู่หั่นแหละ ตามนั่นแหละ บางตัวก็ถิ่มไปนำก็มี อย่างไปเห็นถิ่มสะทรายอยู่แถวนั่นแหละ ตามนั้นเว้าให้เข้าใจเนาะบ่เคยว่าคิดว่าสิเอาไว้ดอกเสื้อผ้าผู้ใด ฝากมาให้ผู้ใดก็เอาให้ผู้นั้นเบิดแหละแบ่งกันเบิดเรียบร้อย บ่ได้คิดว่าสิเอาไว้เพราะมันหกดอกเสื้อผ้าเจ้าของนี่มันก็หกพอแห้งแล้ว เครื่องเจ้าของน่ะก็พอแห้งแล้ว เถียงนาบักใหญ่ก็จนสิบ่มีบ่อนอยู่แล้วเสื้อผ้า เสื้อผ้าลูกน่ะก็พอแห้งแล้ว ตามนั่นแหละเนาะ เห็นแต่ใส่เสื้อตัวเก่าผู้ใดเม่นว่าเห็นใส่เสื้อตัวเก่าก็ส่งมาให้นางแหน่ เอาตัวใหม่ๆโลดซื้อให้หลายๆสุดโลด มาให้นางใส่ให้นางถิ่มสะอยู่แถวน่ะ เว้ามาแล้วอันนั้นโลด จะให้อัน จะให้มันใหม่ตลอดมันก็ใหม่บ่ได้ดอกเว้าเรื่องเสื้อผ้าก็ได้ สิใหม่แนวใด มันแม่นสิอยู่ในเมืองเนาะนุ่งใส่ขี้ตมนุ่งใส่ขี้ดิน เสื้อใหม่ๆมาลงเทื่อหนึ่งมันก็ เก่าปานหยังพู้นแหละ คันว่าคือคนอื่นเขาเจ้าก็ซักให้ มันสะอาดมันก็ยังใหม่อยู่ แต่นี่เขาเจ้าก็ไปซักใส่แต่น้ำมา แห้งก็นุ่งคือเก่ามันก็เป็นเสื้อเก่าแล้วส่ำนั้น สิให้ใหม่ตลอดมันเป็นไปบ่ได้ดอก อยากจะดีฝากมาให้ก็เป็นได้เป็นปีแหละปีปลายแหละ ยังอยากให้มันใหม่คือเก่าเห็น ใหม่บ่ใหม่ก็ตามแต่ เอาตามที่เห็นนั่นแหละ จบเพียงส่ำนี้ เว้าหลายมันก็ยาวพี่น้องเอ้ย บางคนก็พยายามแบบว่า คือ อยากโยนความผิดใส่อยากหาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ยังบอกอยู่เด้ คุมื้อนี้เราจะเน้นแต่ครอบครัวเราเองนั่นแหละ มาก็คือเห็นบ่มาแล้วก็บ่มาบ่ได้เว้าหยังยาว เอาง่ายๆ เนาะ ตามนั้นจบ อย่าเข้าใจยากหลายเถาะ บ่แม่นที่คนในเมืองเนาะ ในเมืองยังว่าบ่ได้มีถือขี้ตมขี้ดินอิหยังมันก็ใหม่ตลอดเลยเสื้อ อันนี้นุ่งลงขี้ตมมึงเนี่ยดำเทื่อสองเทื่อหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อยเบิดเปื้อน อย่างหนึ่งก็ผู้ที่ดูแลให้ ซักสะอาดมันก็ใหม่ตลอด เพราะว่าซักใส่แต่น้ำซื่อๆ ซักก็ได้มันก็บ่ใหม่ดอก นี่มันคือความจริง ตามนั้นเนาะ เอาง่ายๆ คนที่เม่นว่าอยากให้อยากนั่งให้นางใส่เสื้อใหม่ก็ส่งมาให้นาง มันก็ใหม่แต่มือแรกสองมือแหละมือต่อไปมันก็เก่า เพราะว่า เฮาเมื่อยเด้เมื่อยได้ได ก็ ใส่ทิ่มเฮาก็ซุมเฮาก็เก็บให้ เก็บพยายามเก็บให้ เก็บให้ เก็บ ให้หลายเทื่อเก็บแล้วก็ยังคือเก่าบอกก็ได้ก็คือเก่าเฮาก็ปล่อย เรื่องเสื้อผ้าเฮาก็ปล่อยเพราะว่า คันว่าถิ่มแถวเที่ยงหน้าเฮาก็เก็บให้เอาเอาลงไปให้ยายซักให้ประมาณนั้น อยากให้ใส่เสื้อใหม่อยู่ก็พอ นั่นเนี่ย มันเหิงไปมันก็เก่ามันก็ถิ่มไปนำโตได้ดีๆส่วนหลายมีแต่ถิ่มหลายกว่านะเว้าตามความจริง ถิ่มหลายกว่า เสื้อใหม่ๆงามๆมันถิ่มเบิด ถิ่ม บ่มีไผเก็บให้ถิ่มไปสะสะทีบอยู่ ถิ่มซะถิ่มทราย เด็กน้อยเท่านี้มันยังบ่ฮู้จักเก็บดอก คันผู้ใหญ่ผู้เก็บให้คันผู้ อันนั้นบ่เก็บให้แต่ก่อนก็แม่นอยู่เฮาเก็บให้ อยู่นำเฮาประจำเฮาเก็บให้อยู่ แต่ว่าคุมื้อนี้เฮาก็ มันยากหลายอย่างหลายแนวเฮาก็ บางเทื่อก็เก็บให้บางเทื่อก็บ่เก็บให้ ส่วนหลายก็ให้เอาให้ยายไปซักให้เท่านั้นแหละ เข้าใจยากหลายเถาะ เข้าใจยากหลายก็ มันยาก มีเรื่องมีราวขึ้นมาหลายอย่าง มีหยังบ่เข้าใจก็บ่ต้องเม้นดอกแชตมาถามเอาโลด แชตมาถามเอาง่ายๆดราม่าหลายบ่มักเนาะ แชตมาถามเอาแล้วก็แล้ว ตามนั่นแหละ เก่าใหม่ก็เบิ่งเอาเองพี่น้องตามนั้นโลด ถือว่า สิบ่เว้ายาว จบเพียงส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ก็มามัดข้าวมาขนข้าว นั่งอยู่ห่มไผ่ บ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่นี่แหละ นั่งเย็นมื้อนี้มันร้อนแรง พอวันอาทิตย์เราก็สิได้เกี่ยวเด้เกี่ยวข้าว ก็ความคิดไว้ว่าเกี่ยวแน่ มันก็บ่หลายคนเนาะสิเกี่ยวนำเราก็สิตัดเอานำเพราะว่าข้าวเราก็ มันพอดีเกี่ยวเบิดแล้วเด้ พอดีเกี่ยวพอดีตัดแล้ว พอดีเกี่ยวพอดีตัดแล้วเราก็ ลองเบิ่งก็บ่เคยตัดจักเทื่อดอก ก็ยังสั่งสูตรตัดมาอยู่ ใส่เครื่องตัดหญ้าแหละมาตัดลองเบิ่ง บ่หลายก็ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยตามนั้นเพราะว่าบางคนก็มีหลายคนว่าถามมาอยู่ว่าสิเกี่ยวข้าววันไหนวันไหนข้าวพอดีเกี่ยวมันสุกหมดแล้ว สุกพอดีเกี่ยวแล้วแม่นมันพอดีเกี่ยวหมดแล้วเดี๋ยวพังเบิ่งพายุพายุลูกนี่แหละมันสิเป็นอะไร เพราะว่าตอนเช้ามานี่มืดครึ้มเลยคันวิทย์มื้อนี้ไปก็ฟังเบิ่งอีกมื้อวันจันทร์แต่ว่า วันอาทิตย์นี่ลงแน่นอนตกก็ตกเลยว่ะ ยังสั่งเครื่อง อุปกรณ์เกี่ยวอุปกรณ์ตัดข้าวเด้อพี่น้องใส่เครื่องตัดตัดหญ้าแหละอืม ใส่เครื่องตัดหญ้า ปีนี้ก็สิมีสิมีเกี่ยวข้าวอยู่สามคนนั่นแหละมีเฒ่าพ่อเฒ่าแม่ เฮา เท่านั้นแหละ สุดท้ายเนาะ สุดท้ายมันก็สิเหลือแต่ครอบครัวเจ้าของหั่นแหละ ตามนั้นสุดท้ายก็สิเน้นในครอบครัวเจ้าของเองแหล้ว ดูแลแต่ครอบครัวเจ้าของเองมีหยังก็ได้ จบ สิบ่วุ่นบ่วายกับไผทั้งนั้นแล้ว ชีวิตไผชีวิตมันนะ สุดท้ายแล้วลูกไผหลานไผก็ดูแลเอาเองกันไปทั้งนั้น ดูแลให้ใหญ่เบิดแล้วเด้ ดูแลเอาเอง เลี้ยงให้ใหญ่เขาก็ยังเบิ่งเขาเป็นคนผิด เป็นคนที่หวังดีกับคนอื่นแต่ว่าเขาก็ยังเบิ่งเขาเป็นคนผิด ตอนนี้มันก็เมื่อยแล้วคนเฮาเมื่อย บ่อยากเฮ็ดหยังทั้งนั้นแหละ บ่อยากเบิ่งแยงบ่อยากดูแลไผแล้ว สมสร้าง ดูแลให้อิหยังให้ก็สม เบิ่งเขาเป็นคนผิดคือเก่า โตไผโตมันน่ะดีสุดแล้วป่านนี้นะพี่น้องเอ้ย ดีหลายก็ คือว่าแหละคุมื้อนี่ ดีหลายเขาก็ว่าเขาเป็นคนโง่ มันต้องมีชั่วแหน่ดีแหน่ผู้ใดดีกับเฮาก็ดีนำผู้ใดชั่วกับเฮาก็ชั่วกลับ ประมาณนั้นล่ะเนาะ จั่งสิอยู่ได้ ดีหลายก็ว่าโง่เขาก็ว่าเป็นคนโง่จั่งซั้นจั่งซี้ ตอนเขามีผลประโยชน์เขามีรายได้บ่ว่าแล้ว เขาก็ดีนำเฮาแต่พอบ่มีรายได้เขาก็ว่า เฮาเป็นต้นเหตุเฮ็ดให้เขา บ่มีรายได้ พอตอนมาอยู่นำเงินบ่อึดใช้อึดจ่าย แต่พออันนั้น พออันนั้นไปก็มาโทษเฮาอีกว่า เป็นญ้อนเฮาที่เฮ็ดให้บ่มีเงินใช้คือเก่า ประมาณนั้นแหละพี่น้อง สุดท้าย บ่อยากคิด บ่อยากคิดสุดท้ายพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปมันก็ยาวยืดเนาะปืดผมใหม่เจอขี้เข็บไปงอดตอดแล้วก็เจ็บ ตามนั่นแหละ มื้อนี้ก็ฮ้อนแน่ ก็เลยบ่ทันได้ลงเกี่ยวข้าวก็ได้มัดข้าวก็ได้ ฮ้อน มันครึ้มพายุแล้วอากาศมันอ้าวเด้พี่น้องอ้าวแฮงขนาด อ้าวแฮงขนาด นั่นแหละผู้ใดที่บ่เข้าใจหยังก็ มันเป็นอะไรใดก็อ่ะแชทมาแชทมา แชทมาทาง Facebook ก็ได้ Facebook บ่าวดาวบ้านนาเนาะ ก็ผู้ใดอยากติดต่อก็แชทมา อยากได้ ไอ ดี ไลน์ ก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวสิเอาให้ นั่นแหละ โอเคพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่ สบายดีเบิดสุขุสุขคนนั่นแหละพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละลงเกี่ยวลงมัดเขาซอยค่อยหลายอีก เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเกี่ยวก็สิบ่ได้ซอยเด้อบัดนี้ มันยากในช่วงว่างก็มาซอย ตามนั่นแหละ พอกันใหม่ว่าอันใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษนำกับ เอฟ ซี ประจำช่องที่คอยรับชมตลอดคอยรับชม ประจำ เนาะ ถึงสิเหลือบ่หลายแต่ว่าเพิ่นก็ยังรับชมให้เราคือเก่า สบายดีเด้อ